ครับก็เริ่มต้นนะครับที่ผมมาเล่นเกม Audition ครั้งแรกได้ก็คือ มีเพื่อนสนิทสมัยประถมครับเป็นคนชวนเล่นผมเริ่มเล่นเกม Audition ตั้งแต่ปี 2007 แต่เพิ่งมาลองแข่งตอนปี 2008 ในตอนนั้นมีรุ่นพี่ที่ร้านเกมเขาได้ชักชวนให้ผมลองมาแข่งดูพอลงไปแล้วก็ได้เข้ารอบไปถึงรอบภูมิภาคปี 2008 ที่ผมแข่งครั้งแรกและที่ 3 ครับที่ 3 ของประเทศรุ่น junior อายุ 12-18 ปี ครับตอนนั้นมันมี 3 รุ่นไงมีเฟชชี่มี junior มี senior ครับพอได้อันดับ 3 แล้วก็ได้ต่อยอดไปแข่ง ที่เกาหลีในงาน e-Star 2009 ตื่นเต้นได้ขึ้นเครื่องบิน <laughs> ได้ขึ้นเครื่องบินก่อนเลยตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกในตอนนั้นมีทีมงานโทรมาบอกคุณได้ไปแข่งที่เกาหลีนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหตอนแรกทางบ้านไม่เชื่อนึกว่าโดนหลอก การเตรียมตัวของผมนะครับก็คือผมจะเล่นแบบปกตินะเล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆดูชุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุยกับคนอื่นบ้างคุยกับเพื่อนบ้างคุยกับสาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอ3 เดือนสุดท้ายก่อนแข่งซ้อมเลยล็อกห้องเล่นคนเดียวเล่นแบบเพลงที่แบบไม่ถนัดก็ผมว่าเล่นคนเดียวมีสมาธิมากกว่าเล่นกับคนอื่นจริงๆผมก็ไม่อยากให้คนอื่นเขารู้ว่าผมมีความสามารถประมาณไหนเดี๋ยวเขาเอาไปวิเคราะห์แล้วก็จับจุดได้สำหรับจุดแข็งของผมนะครับก็คือผมเป็นคนกดไวได้ ผมถนัดเพลงไวจุดอ่อนก็คือผมเป็นคนสมาธิสั้นวิธีการแก้ไขจุดอ่อนของผมนะครับก็คือผมก็ต้องใช้เท้าเคาะจังหวะให้จังหวะกับตัวเองเหมือน metronome จะได้จับจุด perfect ได้ง่ายขึ้นครับ ก็พอผมได้ตำแหน่งแชมป์แล้วรู้สึกดีใจนะทำความฝันให้มันเป็นจริงเหมือนทำสำเร็จในจุดที่เราก็ใฝ่ฝันเหมือนกันถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะครับการแข่งขัน ATC ก็เหมือนการทำข้อสอบต้องใช้ทั้งสมาธิและสติในการทำข้อสอบในการอ่านโจทย์และคำตอบต้องวิเคราะห์โจทย์ในคำว่าการวิเคราะห์ของผมก็คือวิเคราะห์คู่ต่อสู้ครับส่วนคำตอบที่ผม คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดก็คือผมต้องทำคะแนนให้ได้มากกว่าเขาผมว่าเรื่องของอนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะแต่ ผมคิดว่า ถ้าเราทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด อนาคต น่าจะดี ออดิชั่นตัวจริงมันจริง